เด็กๆชอบกินนะครับนี่ครับดูนะครับ เด็กๆชอบกินเอ้า เด็กๆกินเก่งจังเลยเด็กๆ เด็กๆกินใบไม้เป็นแล้วนะครับเด็กๆมอ นี่มาแล้วแม่อันมาอีกตัวหนึ่ง ชอบกินจริงๆ เอาเด็กๆไม่ได้กินน่ะแย่งเด็กๆไอ้ผู้ใหญ่แย่งเด็กๆผู้ใหญ่แย่งเด็กๆเอาเด็กๆลูก เอา โอ้แย่งเด็กๆไอ้แม่ตัวนี้มันแย่งเด็กๆเฉยเลย เอาลิซ่า เอาลูก ลูกกินหญ้ากินใบไม้ไปแล้ว เออ ดูแม่มันแย่งเก่งจังวะ แย่งเก่งจัง แย่งลูกตัวเองเก่งจัง ลูกตัวเองไม่ได้เนี่ยเอาลิซ่า เอา เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย ให้เด็กๆบ้างนะ ใช่ เอา อะไรของมึงเนี่ย ทำไมแย่งเด็กน้อยอีกแล้ว ไปไปไป นะครับเดี๋ยวจะเอามาให้เด็กๆน้อยอีกรอบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวค่อยเอามาให้เด็กน้อยอีกรอบหนึ่ง นะครับไปแล้ว เอาเด็กๆเด็กๆลิซ่าเอา ดูแม่มันวิ่งมาอีกแล้ว เอา แม่มันอยากกินนมกับแม่มันแม่มันไม่ค่อยให้กินนะครับตัวนั้น เอา กำแพง ไปเลย ลงไป